แม่กับน้องก็มาให้กำลังใจด้วย
วันนี้ happy มากครอบครัวมากันเยอะไหมฮะเพื่อน
อ๋อวันนี้เพื่อนทยอยมาเยอะมากค่ะนี่ก็มีเพื่อนๆศิลปินมา จาก RS นะคะเพิ่งเดินทางมาถึงเพราะว่ายางแตกนะคะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> ใช่ค่ะก็วันนี้ดีใจดีใจมากค่ะที่จะได้เป็นบัณฑิตเต็มตัวนะคะแล้วก็วันนี้นอกจากฝ้ายจะมา
เออ อืม
รับปริญญาบัตรแล้วก็มีร้องเพลงด้วย
เออเออ
คือจริงๆแล้วก็คือเราก็จะมีฐานะบัณฑิตธรรมดาคนนึงแต่ว่าวันนี้ทุกคนจะได้ยินเราร้องเพลงเพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงเฉพาะรอบที่ตัวเองรับอย่างเดียวคือทุกคนที่เป็นบัณฑิตจะได้ฟังเพลงจากฝ้ายด้วยวันนี้เพราะว่า
เออเออ เออ
คือเรากำลังจะจบจากสถาบันม.รังสิตซึ่งเป็นสีบานเย็นกับฟ้าเป็นสีของมหาลัยนะคะแล้วก็เพลงที่จะได้ร้องวันนี้คือเพลงลาแล้วลาบานเย็นฟ้าเป็นเพลงสุดท้ายตอนที่บัณฑิตทุกคนได้รับปริญญาบัตรเรียบร้อยแล้ว
อื ม เป็นเพลง อ๋อ อืม
คือฟังเพลงนี้จากรุ่นพี่ร้องแล้วแบบรู้สึกกดดันมากเพราะว่าเป็นคนที่ฟังเพลงอะไรแบบนี้เราจะรู้ว่าเป็นคนเซนซิทีฟมากแม่บอกฉันว่าแกต้องร้องไห้แน่เลยเดี๋ยวลองดูค่ะว่ารอบแรกนี่เข้าไปร้องจะร้องไห้หรือเปล่าใช่ค่ะ
อืม <laughs> จะยังไง อืมฝากถึงคนที่แบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยดีกว่าครับ
ค่ะ สำหรับน้องๆหลายๆคนนะคะที่ อาจจะทำงานอยู่ในอาจจะเป็นศิลปินอยู่ตอนนี้หรือว่าทำงานอื่นๆแล้วก็มีทั้งเรียนทั้งไม่ว่าจะระดับไหนนะคะอยากจะให้น้องๆอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะจริงๆแล้วฝ้ายก็เคยผ่านจุดนั้นมานะคะแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆศิลปินหลายๆคนก็คงจะผ่านจุดที่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกท้อมาบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราผ่านมันมาได้นะคะแล้วเราก็ประสบความสำเร็จเหมือนที่พวกเราทุกๆคนเนี่ยกำลังจะได้รับปริญญาบัตรในวันนี้นะคะก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วย แค่แบบเรามีกำลังใจแล้วเราก็คิดถึงอนาคตของเราค่ะไม่มีใครที่เป็นห่วงแล้วก็รักเราเท่าตัวเราเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นการมีความรู้เอาไว้รับรองว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีแผน